น่ารักนะเนี่ย
น่ารักชั้นหนึ่ง น่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง
พวกเราสองตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะใช่ครับสองตัวนี้
One week later.
ไป เราไปรับหมากัน เย้
หมาของพวกเธอสองตัว โตเร็วไหม พี่เลี้ยงดีสิ
ตัวเนี้ยใช่นะครับแต่ทำไมตัวนี้มันไม่ค่อยแน่ใจนะครับ
ใจเจแปน
อะไร
เดือนนี้เดือนเกิดพวกเธอสองคนใช่ปะ
ใช่
อยากได้อะไรเป็นของวันเกิด
เจอหมา เจอหมา
เดี๋ยวไป
หมาที่พี่ใจมามันอยากได้หมาค่ะไปแล้วก็หมาไงหมาสามหัว
วันก่อนใน Facebook อ่ะพี่เห็นมีฟาร์มหมาอยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วย
ไป
ก็ไปนะ
ไป
ไป
เร็ว
เอาไป
ไปเร็ว
ว่าไงเด็กๆมาทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะป้า ขอดูลูกหมาหน่อยค่ะ
ใครเป็นป้าพวกเธอ
ค่ะยายก็ได้
พี่เนี่ยเปิดฟาร์มหมา
อ๋อครับพี่อุ้ยหมาแหกคุก
บูลลี่เลยนะ นี่พันธุ์บูลลี่แท้เลยนะ 100% ไม่เจือไม่ปนอะไรทั้งนั้นน่ะตัวนั้นน่ะเห็นไหมพี่สาวน่ารักไหม
น่ารักครับอ้วนด้วย เป็น
ตัวเล็กจัง
อันนี้น้อง
นี่หย่านมหรือยังคะเอาไปได้เลยไหม
ยังจ้ะยังไม่ได้หย่านมเลยอีกสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม มีเงินมาประจำมั้ล่ะ ชอบตัวไหนไหม
น่ารักนะเนี่ย
น่ารักชั้นหนึ่ง น่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง น่ารักมาก ดูสิจมูกเหมือนลูกเต๋าด้วย
พวกเราสองตัวนี้ค่ะ
ใช่ครับสองตัวนี้น่ารัก
เอาสองตัวเลยเหรอเด็กๆมีตังค์นะเนี่ยมัดจำไว้ก่อนนะจ๊ะ ครึ่งราคาละอาทิตย์หน้าค่อยมาเอา
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะจบหน่อย อ่ะนี่ค่ะ
เยี่ยมได้หมาแล้ว
โอเค จ่ายมัดจำไว้ครึ่งหนึ่งอาทิตย์หน้ามาเอานะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ยานมพอดี
อาทิตย์
รับรองว่าน่ารัก
เจอกันนะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันนะ
หวานหมูจริงๆเด็กพวกนี้ รวยซะด้วยมัดจำ 50% หวานหมูละ
One week later.
ไปเราไปรับหมากัน
เย้
เยี่ยมแต่ว่า
โชคไม่ดีเนาะ พี่เจติดเรียนพิเศษเนาะ
ใช่น้องเจแปน
เดี๋ยวเราไปรับหมาดีกว่าอุ้ย สวัสดีค่ะ
มารับหมาใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่สาวโทรมาบอกแล้ว
นี่ไงหมาของพวกเธอสองตัว โตเร็วไหม พี่เลี้ยงดีสิ
ตัวเนี้ยใช่นะคะ แต่ทำไมตัวนี้มันไม่ค่อยแน่ใจนะครับ
นี่ไงที่หนูจองเอาไว้อะแต่เจ้าตัวเนี้ยชอบออกตากแดด สีก็เลยเข้มขึ้นมานิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็น่ารักดีเหมือนกัน แล้วก็ตรงเท้ามันเนี่ยเป็นสีขาวๆแสดงว่าตากแดดจริงๆด้วย
ใช่ เอาไปลูก
โอ้ จะแปนตั้งชื่อ
เก่งมากเล
โอ้ตัวนี้สีน้ำตาลต้องชื่อว่าน้ำตาล
ย
อุ้ย น้ำตาลชอบเลีย พี่เจเจโอนเงินไปให้แล้วนะครับ
ได้จ้ะโอนเงินเรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้เลยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เลี้ยงให้ดีๆนะอย่ามันไปตากแดดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
เฮ้ยไจ่ไจ๋แปนไปนานจริงลุงนี้ไปเองดีกว่า
พี่เจ
มาแล้วเหรอ
โอ้ เว้ยพี่เจ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เนี่ยพี่เจหมาที่เราจองไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่ามันตากแดดนะพี่เจเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นตัวสีน้ำตาลนะนี่ดูดิ
ใช่จริงเหรอไจ่ไจ๋แปน เอ้ยโดนเขาหลอกแล้วทำไมน้องฉันซื่อเบอร์อย่างนี้ ไปเดี๋ยวที่ฟาร์มตามพี่มา
สบายจริงๆเลยตังก็ได้หมาก็อยู่
นี่ยายคะ
อะไรจ๊ะพวกหนูพี่จะพี่ไม่ใช่ยายนะจ๊ะ
นี่ป้าคะโอ้ยพี่ก็ได้นี่หมาไทยชัดเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งไม่มีหมาตัวไหนนะที่เกิดมาสีดำแล้วมันเนี่ยจะอยู่ในร่มแล้วสีขาวส่วนมันไปตากหมาสีขาวตากแดดเป็นสีดำป้า
อะไรกัน
บูลลี่กับหมาไทยมันตากไอ้นี่หน้ายายจะตาย
โอ้ยออกจะน่ารักมันตากแดดนิดแดดแดดหน่อยโวยวาย
มันเปลี่ยนสีไม่ได้หรอกนะคะ
มีที่ไหนมาขอคืนไม่มีหรอกมาจงมาจำก็จ่ายแล้วจ่ายครบหมดจบแล้วเนี่ย
เอ้าก็เจให้มาผิดตัว
ผิดที่ไหนตรงตามสเปคเป๊ะ
อะไรดูว่าหมาไทยชัดแถมยังมาบอกว่าตากแดดอีกไม่เห็นเหมือนเลย
รับไปแล้วก็บอกให้ดูให้ดีอ่ะดูแล้วก็รับไปแล้วก็ไม่รับคืนแล้ว
เอ้า ใครให้ป้าหลอกเด็กล่ะนิสัยไม่ดีหลอกเด็ก ถ้าป้านะคะ ยังจะโกงเนี่ยนะ หนูจะไปโพสใน Facebook Instagram Twitter YouTube ออนไลน์ แล้วก็ต่างๆนานาเลย เอาไหมล่ะดูซิว่ามีใครมาซื้ออีกไหม
ใช่จริงๆเด็กพวกนี้นี่บอกว่าตากแดดตากแดดอาจจะรับคืนฉันรับคืน
พี่เจแต่ว่าตัวนี้มันก็น่ารักดีแต่อยากได้อะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เอามาเล่นกับไอตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ฉันยกให้ฟรีๆ เอาไปให้ฟรี
กลับบ้านกันนะนั้น
เห็นไหม ข้างล่างไม่ได้โดนแดดเนี่ยมันยังขาวอยู่เลย
ชื่อป้าหลอกหนูไม่ได้เลยค่ะ ถ้าโกงคราวหน้านะแจ้งตำรวจจับ เดี๋ยวค่ะป้า ฉันลืม คืนตังค์มาด้วยค่ะตัวหนึ่งอยู่ไหน ไม่ได้เอาไปช็อปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็ อ่ะ
นี่ถ้าป้าไม่เลิกโกงอีกนะคะ หนูอาจจะโพสต์ประจานในอินเทอร์เน็ต ชื่อของป้าที่โกงนะ
เด็กพวกนี้ บอกว่าตากแดดตากแดด ไม่เชื่อเลย ตัวก็จะไล่เลี่ยกันหน้าก็เหมือนกันจะตาย หาว่าฉันโกง เพื่อนๆทีมเจไจ๋แปนคะ ถ้าเราจะค้าจะขายของเนี่ย เชื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานดังนั้นเราอย่าโกงใครนะคะเราขายแต่ของดีๆมีคุณภาพแล้วลูกค้าจะมาติดเองโอเคบ๊ายบายเป็นเพียงละครเท่านั้นนะเจไจ๋แปนไม่โกง
ห้ามโกงห้ามโกงไม่กันจะมางับงับเลยนี่แน่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว